อาเคนมันมีข่าวในพันทิปค่ะ บอกว่าตอนนี้มีคู่จิ้นในจอเหมือนแบบว่าแอบกินกันเงียบๆนอกจอเพราะว่ามีแฟนแล้วอย่าง
กระแสคู่จิ้น แอบ เออ
อุ้ย
เหมือนคน
เขาก็เลยพุ่งมาที่ประเด็นเคนกับ
อ่า
อ๋อ
น้ำตาลอะไรอย่างนี้
ไม่ได้โอ้ยไม่ได้กินครับ <laughs> กินไม่ได้ เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันครับผม
เป็นเพราะความจิ้นของเราหรือเปล่าที่ทำให้ท้ายคนคิดไปทางเป็นคู่ของเราอีกอย่างหนึ่งน้ำตาลเขาก็มีคนคุยอยู่แล้วด้วย
อ๋อ จริงๆผมว่า คนน่าจะมองพวกเราเป็นคู่แบบเพื่อนๆมากกว่านะครับเพราะว่า พวกเราก็เล่นกันอะไรกันก็ไม่ค่อยได้หวาน <laughs> เท่าไหร่ก็เล่นกันแรงๆหรือ เล่นกันตามภาษาแบบเฮฮามากกว่าครับไม่ค่อยมีหวาน
หรือว่าเราสนิทมากจนเกินไปหรือเปล่าเลยทำให้เห็นคน
ๆก็สนิทก็สนิทนะครับแต่ก็แบบไม่ได้แบบหวานหรืออะไรก็เล่นกันตามภาษาเพื่อนปกติครับ
คิดว่าข่าวนี้มันแรงไปไหมคะ
จริงๆข่าวมาบ่อยอย่างนี้กลัวพี่ไผ่เข้าใจผิดไหมฮะ
ผมว่าไม่น่าจะเข้าใจผิดนะเพราะว่าเขาก็รู้ว่าเราก็เล่นกันภาษาเพื่อนแบบโวกเวกโวยวายอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบเล่นกันจี้จ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่ข่าวมันเหมือนมันแบบยิ่งแรงขึ้นทุกวันทุกวันแบบแต่ก่อนกิ๊กแต่ก่อนจิ้นอะไรอย่างงี้ตอนนี้มากินกันเลยเลย
โอ้โหไม่ได้กิน
ยืนยันเนาะว่าแค่เพื่อน
แค่เพื่อนครับเพื่อนจริงถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่าพวกเราไม่ได้แบบหวานหรืออะไรพวกเราเป็นแบบเพื่อนสนิทกันมากกว่า
หรือเป็นเพราะเราพยายามแบบว่าอยู่ด้วยกันในกระแสแบบคู่จิ้นตลอดคนก็เลยแบบรอ
อืม
แบบว่าฟินก็เลย
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอนะถ้าแบบไม่ได้ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยฮะก็ตามปกติครับตามภาษาเพื่อนที่เล่นกันแบบโวยวายมากกว่าไม่ได้แบบไปทางหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อย่างนี้คนคิดเยอะแบบนี้ต้องแบบคุยกับพี่ไผ่ไหมคะ
ไม่คงไม่ต้องคุยนะผมว่าคนที่ติดตามหรือว่าดูพวกเราเนี่ยจะรู้ว่าพวกเราชอบเล่นกันแรงๆอยู่แล้ว ไม่ได้แบบมาหวานอยู่แล้วครับ
หลายคนก็เลยมองว่าที่สนิทกันจริงๆแล้วสนิทกับเพื่อนน้ำตาลหรือเปล่าคบกับเพื่อนน้ำตาลอยู่หรือเปล่า
ไม่ซีเรียสเนาะ
โอ้โหอันนั้นนานแล้วครับอันนั้นนานแล้วครับเป็นกลายเป็นเพื่อนๆกันไปหมดแล้วครับตอนนี้ฮะ
ซีเรียสไหมคะว่าความคู่ของเรา
โอ้ไม่ซีเรียสเลยครับ <laughs> ผมว่าคนน่าจะเข้าใจครับเพราะว่า เราเหมือนเราก็ชัดเจนในทางที่มันแบบโวกเวกโวยวายอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วไม่ได้แบบมาหวานหรืออะไรกัน
คนของเราก็จะเข้าใจใช่ไหมคะ
ก็ผมว่าก็เล่นกันตามปกติครับ <laughs> ปกติก็ไม่ได้เล่นกันหวานอยู่แล้ว
บ่อยไหม
ถ้าเป็นนอกงานเนี่ยไม่ได้ไปเลยครับก็จะเจอกันตามงานมากกว่า
คิดว่าคนของเราจะเข้าใจไหมคะ
คนของเรายังไม่มีครับ ฮะ
ไม่กลัวใครน้อยใจใช่ไหมคะพูดแบบนี้
ก็ผมว่าก็ยังไม่มีก็ยังเป็นเพื่อนๆกันหมดนะครับ
ประกาศสาว
ไม่มีเป็นเพื่อนกันครับฮะ ก็สนิทครับก็สนิทก็เป็นเพื่อนๆกันนี่แหละฮะก็ ผมก็มีเพื่อนในวงการไม่เยอะเท่าไหร่ครับก็ถือว่าก็เป็นคนที่สนิทเป็นเพื่อนๆกันนี่แหละครับไม่มีอะไรเกินเลยแน่นอนฮะ
เรายังแบบกล้าเล่นกันเนาะต่อไป
<laughs> ก็เล่นกันโวยวายอยู่แล้วไม่ได้มาหวานอยู่แล้วครับ
ขอเวลาตัวน้องไปเล่นเกมได้
อ๋อเล่นเกมเหรอ
แป๊บนึง
ฮะ
ถามถึงเรื่องเห็นบอกว่ามันจะมีเรื่องบวชยังไง
อ๋อครับก็ วางไว้มกราครับตอนนี้ก็กำลังเคลียร์คิวแล้วก็ กำลังเตรียมงานให้ทางคุณแม่เตรียมก็ตื่นเต้นกันครับ
มกรานี้ได้เลิกได้วันหรือยังคะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
เป็นวัดไหน
เป็นวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่18มกราครับอันนี้ น่าจะชัวร์ที่สุด <laughs> แต่ยังแบบไม่ confirm เท่าไหร่
บวชที่ไหนคะ
วัดม่วงชุมครับที่สิงห์บุรีครับเป็นวัดแถวบ้านแล้วก็เป็นวัดที่เราเคยบวชตอนเด็กๆด้วยครับตอนนี้ก็เลยกลับไปบวชแล้วก็เหมือนเป็นวัดที่เราได้เจอกับคนในครอบครัวด้วยญาติๆด้วยครับ
ได้ไปบอกแบบไปขอขมาลาโทษใครอะไรยังไงบ้าง
ก็ตอนกะจะรอช่วงสิ้นปีหรือไม่ก็ก่อนต้นปีก่อนบวชอะไรเงี้ยครับผมก็ขอ
จะบวชนานไหม
น่าจะ สักอย่างมากอย่างน้อยก็น่าจะสัก2 อาทิตย์ก่อนครับแล้วก็ขอดูเรื่องคิวงานหรืออะไรอย่างนี้ก่อนครับผมตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดว่าจะสึกวันไหนหรืออะไรไงครับ
ก็คือเริ่มเคลียร์งาน
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างว่าเราอยาก
ก็ดีใจครับทุกคนก็เหมือนตื่นเต้น กับที่เราแบบอยากบวชเพราะว่าจริงๆผมก็ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วฮะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่มันไม่มีเวลาครับผมแล้วปีนี้ก็ พยายามเรียนจบให้ปีนี้ด้วยแล้วก็บวชให้ครบไปเลยเราก็จะได้ หน้าที่ของลูกผู้ชายก็จะโอเคแล้วเราทำให้พ่อแม่เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้มาทำงานเต็มที่
เล็งไว้หรือยังว่าให้ใครใส่ถือหมอนคะ
แม่แหละครับ
เออ ยังไม่มีสาวใครมาถือหมอนนะ
ไม่มีสาวๆแย่งเนาะ
โอ้ยแย่ใครแย่งแม่ไม่ได้แน่นอน
ทีนี้เคลียร์งานเรียบร้อยหรือยังคะหรือเริ่มเคลียร์แล้ว
ฮะ เริ่มเคลียร์แล้วครับเริ่มเคลียร์แล้วครับ